เอาทองใส่เอาออกนะ
ครับ เวลาตอน เอาออกนี่ดูด้วยนะ
ค่ะ
วาจะเอาอะไรทิ้งดูด้วยนะดูดีๆนะ
อ๋อ่
ไม่คว้าทั้งพวงมาลัยไป
มันเหมือนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครบนานแล้ว7 วันเริ่มเฉาแล้วเอาทิ้งนี่ดูด้วยนะ
เอาดอกไม้ออก
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามใบเสร็จให้เดี๋ยวตามใบเสร็จให้
ค่ะ ที่บ้านถูกเลยไหม
นะ
เออลูกหลานเร็วมาก
มาทางนี้เลยครับผมมาเลย เดี๋ยวแยกเป็น5ดอกกับ9ดอกนะครับ5ดอกจะอยู่ฝั่งขวานะฝั่งนี้นะครับส่วน9ดอกจะอยู่ฝั่งซ้ายนะ อ่ะรู้แหละว่าอยากให้ถ่ายใคร ก็กำลังถ่ายให้อยู่ เอารวมๆ แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปที่รถกันนะครับ
เออ เอาแม่ น้องมาเนี่ย
น้องมาถือนี่น้อง
วิ่งงอนวิ่งงอน
เดี๋ยว รบกวน ยืนแยกด้านซ้ายด้านขวานะครับ ซ้ายขวาแยกกันเลยใครจะยืนฝั่งไหนแยกเลยกุญแจยืน ถือคนใดคนหนึ่งก็ได้ครับแล้วค่อยสลับกันถือ โอเค โอเคนี่แหละครับเดี๋ยวออกมาฝั่งขวาอีกครับ เดี๋ยวมองกล้องตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับสวยมากเลยครับ1 2ครับ1 2นะครับโอเคมองกล้องนะครับ1 2ครับขออีกรูปครับ1 2ใครจะไหว้ที่ตัวรถเอ่ยให้ใครไหว้ โอเคครับ ไม่ได้อยู่ด้านล่างแล้ว
ครับผม
ครับจะอยู่ตรงนี้ น
อ๋อี่
จะอยู่ตรงนู้น
จะเป็น
ครับ เครื่องมือ
เครื่องมือโอ้โห
ครับ
ผมไม่แรงอะไรเนาะ
ครับแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่นะครับจะอยู่ด้านหลังเนาะ
ครับผม
ยางอะไหล่ยังเป็น18นิ้วอยู่นะครับเป็นยางอะไหล่เดิมครับผม
โอเคครับ
นั่นแหละก็จะประมาณนี้
อันนี้6 เกียร์เนาะ
6เกียร์ครับผม
ครับผม
โหชอบจังหวะนี้มากเลย
เอาทองใส่เอาออกนะ
ครับ เวลาตอนเอาออกนี่ดูด้วยนะ
ฮะ
วาจะเอาอะไรทิ้งดูด้วยนะดูดีๆนะ
อ๋อ่
ไม่คว้าทั้งพวงมาลัยไป
เหมือนกันด้วย
ครบนานแล้ว7วันเริ่มเฉาแล้วเอาทิ้งนี่ดูด้วยนะ
เอาดอกไม้ออก
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามใบเสร็จให้เดี๋ยวตามใบเสร็จให้
ค่ะ
ครับผม
ที่บ้านถูกลงเหรอ เออรูปล้างเร็วมาก
นะเดี๋ยวขอตรงนี้รูปหนึ่งนะครับ โอเคครับ1 2ครับ1 2โอเคโอเคเรียบร้อยครับผมตัวปรับกระจกไฟฟ้าจะเป็นฝั่งนี้นะครับ
ครับ
นี่ ของคุณพี่ขับเองเลย
ว้าวมา
ใครขับ ไหนใครจะขับ <laughs> เอามีเดี๋ยวเอาคูณก่อนเอาคูณก่อนมา โอ้โห
ทำคุณกิจกรรม
ดาวเรืองเน้นดาวเรืองเน้นคำคูณ
ครับ
โอเคครับผมเรียบร้อย เอาเสร็จเลยเอาให้เสร็จก่อนครับผม ของน้องเป็นคนขับนะครับ
ครับผม
โอเคกระจกไฟฟ้าเคยใช้ไหมครับ
ใช่อยู่ครับ
กระจกไฟฟ้าอันนี้ก็คือขึ้นลงไฟฟ้านะครับถ้าปรับกระจกมองข้างตรงนี้นะ
ครับผม ครับ
นี่ครับไม่ใช่ปรับพับ
นั่นปรับ
ซ้ายก็คือหุบเข้าตัวรถ
ครับผม
ขวาก็คือกางออกถ้าจะปรับเนาะเลือกขวาหรือเลือกซ้ายแล้วก็หมุนแบบนี้นะ
ครับ โอเคครับ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับดีเซลนะครับเติมได้หมดเลยที่เป็นดีเซล
ครับผม ครับ
ถ้าระดับไฟนะครับสูงเกินไปก็ลองปรับตัวนี้ลง ครับ
อันนี้เติมมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับผม คุณแม่ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโชคดีนะคะจ้า
ครับสุขภาพแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับผม
จ้าจ้า โชคดีนะ
ครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณครับผม ขอบคุณนะครับ ไปแล้วนะครับ ขาวมุกกับขาวมุกนะครับผม นะครับ สิทธิ์พี่รีโวนะครับ ให้เป็นพี่ออกมาก่อนให้เป็นพี่นะครับ อ๋อ น่าจะ อันนั้นคือนั่งเอาเลิกเอาชัยให้นะครับ อ๋อไม่ใช่อะไร <laughs> ของหนูต้องคันนี้ ของหนูต้องคันนี้ <laughs> โอเค โอ้แต่หล่อจริง หล่อจริง หล่อจริง หล่อจัง อ่ะ ก็เดี๋ยวจะไปส่งรถพี่แต้มกันนะครับ สำหรับเจ้าตัว X Series คันนี้ เดี๋ยวเอาป้ายแดงมาใส่ให้กับลูกค้าก่อน